อันนี้นมนม
โอ้หนูอยากกินนมเหรอลูก บอกให้ยายเอาให้ใช่ไหม
ไอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดตามยายนะยายแตนจ๋า
ยายแก
จ๋าด้วย ยายแตนจ๋า
เลี้ยงจ๋า
เอานม
เอานม
ให้หนู
ให้หนู
หน่อยได้
หน่อยยาย
ไหมคะ
หาไหมคะ
หนูอยาก
อยาก
กินนม
หยิบนม หยิบมันหน่อย
ปั๊บ โอ้แปรงฟันหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เธอเหรอแปรงยังไม่ครับ
เยอะ
คนข่อยเบิ้งข่อยหน่อยก็ข้าเจ้าตัดเนาะตัดคลิป คลิปพระละอันกะ ตัดลงกับกับก็เป็นอย่างละค่ะกะห้ามกันว่าได้แต่ว่าหัง หังอัน ว่าต้องไปด่ามาไหมก็ให้เขาแบบให้คนมาด่ามาเขาถูกไหม ความมวลความเฮฮากันนั่นสิล่ะว่าเป็นอย่างดอกพี่น้องพอให้กดไลค์กดแชร์ให้กันก็พอแล้วจ้า นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สุรินทร์ฟ้าครึ้มอ๋อ เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ
ผู้ใดหัว ผู้ใดหัว
ใครเข้ากล้องนะวันนี้
ผู้หัวเก่ง
วันนี้ก็น่าจะเจอหนูอยู่บนเวทีใจเกินร้อ
เพื่อนเป็นหัว
ย ใช่ไหมเอ่ย
เราก็หัว
ใช่ไหม น้องตะโดนผลพนันนี่ น้องแต่ย้ายย้ายไปประชุมหน่อยอยู่น้ำย้ายบี น้องตะโดดเติบแล้ว
เพื่อน เพื่อนข้างข้างกับแมว ข้างกับ
หักใจลา ผู้มาช้าเขาโมสิทธิ์
ยายสิไปกินข้าง
แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดมึงมีหนูเปิดเพลงเปิด
ข้างห้อง
แล้วว่าแล้วดังคอยดิ้นแต่ว่าเฮานี่คุณได้ยินฮอดหน้าบ้าน
ตายเลยเสีย
เขาหูบนนั่น ภูเก็ตก็ฝนตกขยายโอ้ล่ะคะ ฝนตกฝนตกวันที่แล้วห่มไปพร้อมสิเฮา
อย่างนี้เสียงห้องนะ
จ้า เดินทางปลอดภัยเจอกันนะคะ ที่อุบลนะคะ
คุณ ข้างห้อง
ไม่รู้ว่าหนูจะไปไหนหนูจะไปสุรินทร์เนาะไปสุรินทร์หายายเอ๋เนาะ
นะ
ไปสุรินทร์หายายเอ๋ไหม หนูจะไปหายายเอ๋ไหม
อืม
ยายเอ๋กับตาสลันไหม
ไปแล้ว
หืม
พ่อนะ
อืมอืม
เจ้ากดไปใจอีก
ตา อืม
เจ้าก็เลยบ่เห็นพ่อตัวน่ะ
อืม ตัว อืม คลิปเห็นคลิปแต่หน่อยตะกี้เนาะเขาเจ้าส่งมาไหมมึง อืม อืม มันมีแก้มหอมแล้วดิพี่น้อง มีแก้มหอมแล้วดินี่หอมแก้มเลยหอมแน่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  ยืนให้ ลากพาว่ายืนให้อยู่ข้างประตู <laughs> เป็นนางบางเงาปวดร้าวหัวใจ เพราะมีหน้าที่คอยพลีร่างกาย
นี่คือเหลืองแท่ง คนเกิดมาอย่างคือเหลืองแท่ง
ไหน
บัดนี้แม่ก็ย่านลูกเยอะข้าว นั่น
ไม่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 ลงค่ะวายน้องพลอยน้องเพชรดูดูดู
นั่น
ยายเบาเสียงให้เราหน่อยหน่อยนึง
คนเกิดมาขนไหลแล้วก็หัวสูง เห็นไหม
เราได้ยินบ่ล่ะสมันเราอีกน้อยนะขึ้นอีกน้อย